สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ ผมจะพูดเรื่อง บาปและรากเหง้าของปัญหานะครับ บาปและรากเหง้าของปัญหานะครับ มาจากแหล่งเดียวนะครับ ก็คือมนุษย์แยกขาดจากพระเจ้า เมื่อเราแยกขาดจากพระเจ้าก็เหมือนปลาที่ขึ้นจากน้ำนะครับ ไม่มีชีวิต ไม่มีความสุข นกที่ไม่ได้โบยบินอยู่บนฟ้าไม่มีเสรีภาพนะครับ ต้นไม้ที่ ดึงออกจากดิน ไม่สามารถเติบโต ไม่สามารถเกิดผลได้นะครับผม เมื่ออยู่ภายใต้ เมื่อแยกขาดจากพระเจ้าเราก็จะมีอย่างหนึ่งคือเราอยู่ภายใต้วิญญาณที่ครอบครองนะครับ ถ้าไม่ใช่พระเจ้าก็ต้องนมัสการอย่างอื่นนะครับ ก็คือ รูปเคารพและซาตานนะครับ คนจะนมัสการสิ่งต่างๆที่เป็น ตนเองนะครับ ความสำเร็จของตนเอง ความร่ำรวยของตัวเอง การศึกษาของตัวเอง วัตถุนิยมนะครับ บ้านสวย ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง ครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ความสำเร็จแบบโลกนะครับ อาจจะเป็น นักเรียนนักศึกษาเกียรตินิเกียรตินิยมเป็น หัวหน้าเป็นผู้อำนวยการเป็นหมอเป็นอะไรนะครับ เอาความสำเร็จที่ตัวเองมีนะครับ ความสำเร็จแชมป์โลก แชมป์ประเทศไทย แม่ทัพอะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งต่างๆนะครับ ที่เป็นตนเองวัตถุนิยมความสำเร็จแบบโลกก็เป็นแค่สิ่งชั่วคราวนะครับ อยู่ในมนุษย์ไบออสนะครับ มนุษย์เนื้อหนัง แต่มันก็ไม่สามารถจะ อยู่นิรันดร์นะครับ แต่สิ่งที่พระเจ้าให้เราเป็นพระคุณก็คือ ความรอดที่พระเจ้าให้เราผ่านพระเยซูคริสต์ ตายบนไม้กางเขนและฟื้นพระชนนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการฟื้นพระชน เพราะว่าถ้าเราตายแล้ว ไม่ฟื้นก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือใครได้แม้แต่ตนเองนะครับ เพราะว่าเราก็อยู่ในหลุมศพและ อุโมงค์และเผาฝังครับ แต่สิ่งที่พระเยซูแตกต่างคือพระองค์ตายแล้ว ฟื้นแล้วไม่ได้ตายอีกแต่พระองค์ เสด็จสู่ฟ้าสวรรค์ทั้งร่างกาย แล้วก็ บอกว่าสัญญาว่าจะอวยพรคนที่รักพระองค์นะครับ ถ้าพี่น้องมีความเชื่อ พี่น้องพึ่งพาพระคุณของพระองค์โดยการอธิษฐาน ก็จะสามารถเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นประชากรสวรรค์และรับ ชีวิตนิรันดร์รับพระพรนานาประการ การปกป้องดูแล การตอบคำอธิษฐาน ทรงอยู่ด้วย ทรงช่วยเหลือในการต่อสู้กับมารซาตาน ได้มีพระกิตติคุณ ไปในทุกที่ ถ้าท่านอยากอธิษฐานต้อนรับพระเจ้านะครับ ผมเชิญเชิญให้ท่านก้มศีรษะหลับตาและอธิษฐานตามผมทีละประโยคหนึ่งนาทีนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคนบาปได้ยินเรื่องราวของพระองค์ ขอพระองค์โปรดช่วยเหลือ ยกโทษความผิดบาป อวยพรชีวิต สถิตกับลูก และให้ลูกได้เป็นบุตรของพระเจ้า เป็นประชากรสวรรค์และปกป้องคุ้มครอง และให้ลูกได้ติดตามพระเจ้าอธิษฐานเผื่อสำหรับ ที่ลูกจะได้ไปโบสถ์ไปแคร์ ไปพบสังสรรค์กับคริสเตียนและรับการสอนรับการเสริมสร้างขอพระองค์ในนามเจ้าเอเมน ยินดีด้วยนะครับ ถ้าคุณอธิษฐานแบบนี้ด้วยความจริงใจ คุณรอดแล้วและคุณเป็นชาวสวรรค์ ไม่ว่าเราเจอพระเจ้าในทางไหนที่จากโบสถ์แคร์ครอบครัวหรือ ออนไลน์ ท่านก็ เป็นพี่น้อง ของคริสตชนทั่วโลกได้พรครับ